วันนี้ครับจะพาไปดูกลโกงของคนที่สั่งกาแฟในร้านคาเฟ่สั่งหนึ่งได้ถึงสองแต่ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ มาดูกันหน่อยสิครับว่า เล่ห์กลตัวนี้เขาทำกันอย่างไร วิธีการนะครับของหนุ่มคนหนึ่งนะครับเขาก็มาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ เหมือนเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าเขาไปเจอเคล็ดลับวิธีการจ่ายตังกาแฟหนึ่งแก้ว แต่ได้กลับมาถึงสองแก้ว ไปดูกันหน่อย วิธีการสั่งกาแฟสองแก้วแล้วจ่ายในราคาแก้วเดียวทำได้ทุกร้านแต่อาจจะไม่ได้ผลในบางร้าน ลองดูครับประหยัดเงินได้มากในช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่ หนึ่ง สั่งพนักงานว่าโน่เย็นหนึ่งแก้ว สอง เมื่อเสร็จแล้วพนักงานเสิร์ฟอเมริกาโน่เย็นให้ ให้แย้งทันที พี่สั่งโน่เย็นนะ พนักงานก็จะยืนยันว่าเสิร์ฟถูกแล้ว บอกพนักงานว่าพี่อ่ะไม่ได้หมายถึงอเมริกาโน่เย็น แต่หมายถึงคาปูชิโน่เย็น พอมาถึงขั้นนี้จะเป็นช่วงเวลาวัดใจ หากพนักงานทำให้ใหม่ก็ไปต่อ หากไม่ยอมทำใหม่ เดินออกมาเลย ไม่ต้องซื้อ ห้า หากพนักงานทำให้ใหม่ก็วัดใจอีกครั้ง ถามพนักงานว่าแก้วที่ทำผิดจะเอาไปไหน หากเขาตอบว่าทิ้ง ก็ขอกาแฟแก้วนั้นมาด้วยเลย บอกอย่าไปทิ้งเลยครับ เสียดาย หากได้ผลเนี่ย คุณจะได้รับกาแฟสองแก้ว ในราคาแก้วเดียว ผมทดลองมาแล้ว ได้ผลกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณอาจจะเอาไปขายต่อเพื่อนที่ทำงาน หรือเอามากินเองก็คุ้มค่า ปอลอ เน้นใช้วิธีนี้เฉพาะร้านบ้านๆที่ไม่มีบิลและเครื่องคิดเงินนะครับ อ๋อ สอนวิธีเอาเปรียบคนบ้านๆเหรอ โธ่เอ้ย มาดูคอมเมนต์หน่อยสิ โซเชียลมีเดียเขาบอกว่างี้ฮะ อุบาท สงสารพนักงาน อย่าหาทำเลยครับ ไอ้จุดจุดจุด ภัยสังคมอิบหาย กูจะแชร์ลงกลุ่มคนรักกาแฟ น่าอาย กว่าจะเป็นขอทานอีกนะคะ ถามว่าเรื่องนี้ทำแล้วมันผิดอะไรไหม มันไม่ได้ผิดถ้าคุณตั้งใจ ถ้าคุณตั้งใจแต่แรกเข้าไปที่ร้านกาแฟ เพื่อจะสั่งกาแฟหนึ่งแก้วแล้วเอาสองแก้ว อันนี้มีเจตนาทุจริตมาตั้งแต่ต้น นั่นคือความผิดฐานฉ้อโกง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ รู้ไว้แต่อย่าไปเลียนแบบ เดี๋ยวโดนเจ้าของร้านกาแฟเขาจับฐานฉ้อโกงเขาครับ